Background ดีไง
แค่รู้ว่ารักเธอจนหมดใจ ไม่รู้ตรงไหน ขอเพียงแต่ให้เป็นเธอ ไม่มีตรงไหน ที่ไม่รัก รักเธอที่เธอเป็นเธอ ไม่ได้พลั้งได้เผลอฉันรักเธอเพียงผู้เดียว ไม่ขอให้เป็นเหมือนใคร เพราะมันไม่ใช่เธอ แต่ขอให้เป็นอย่างเธอ
อุ้ย
ทั้งตัวและหัวใจ ไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ จะดีจะร้ายถึงแม้จะเป็นอย่างไรไม่เสียใจ ที่รักเธอ
นี่ล่าสุด บ้านใหม่ของเรานะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณ ที่ตั้งใจทำสิ่งดีๆให้กันมาตลอดนะครับ ไม่ว่าเส้นทางมันจะ โหดร้าย หรือว่าลำบากขนาดไหน นี่มันก็คือบทพิสูจน์อย่างหนึ่งแล้วว่า 5 ปีแล้วเราอยู่ด้วยกันผมรักคุณครับ
เขาว่าสวยเขามองกันอย่างไร
นะ
ที่เขาว่ารู้เขาดูกันที่ตรงไหน แต่สิ่งที่เห็นสิ่งที่รู้ ฉันดูเธอตรงหัวใจ ไม่ว่ามองยังไงก็เห็นเพียงความงดงามไม่ขอให้เป็นเหมือนใคร เพราะมันไม่ใช่เธอ
ขอบคุณครับ
แต่ขอให้เป็นอย่างเธอ
ขอบคุณมาก
ทั้งตัวและหัวใจ
ขอบคุณนะลูก
ไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ จะดีจะร้ายถึงแม้จะเป็นอย่างไรไม่เสียใจ ที่รักเธอ ไม่ขอให้เป็นเหมือนใคร
ดูได้นะครับ
เพราะมันไม่ใช่เธอ
ความเปลี่ยนแปลงของตัวเองนะฮะ
แต่ขอให้เป็นอย่างเธอ ทั้งตัวและหัวใจ ไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ จะดีจะร้ายถึงแม้จะเป็นอย่างไรไม่เสียใจ ที่รักเธอ จะเป็นอย่างไรไม่เสียใจ ที่รักเธอ
ซึ้งใจจริงๆขอบคุณนะครับที่ โบกมือนะฮะถึงแม้ว่าพัดมันจะหนักนะครับ ขอบคุณมาก ไม่รู้ว่าจะ พูดคำอะไรขอปรบมือให้กับทุกๆคนนะครับที่ทำให้วันนี้ มันเกิดขึ้นนะครับและทำให้ บ้านของเรา มันยังคงอยู่นะขอบคุณบ้านตั้มด้วยนะครับที่ยังทำให้บ้าน28ของเรายังอยู่จนถึงทุกวันนี้นะครับถึงแม้ว่าเราจะประกวด ผ่านมาจนรายการมันไม่มีไปแล้วนะครับ นะเอาพักเหรออ๋อครับครับเดี๋ยวเชื่อว่าจะต้องมีแน่นอนนะครับแล้วก็ จนถึงวันนี้ผมได้ย้ายไปอยู่บ้านหลังใหม่ เราก็ยังเป็นครอบครัวเดียวกันแบบนี้ขอบคุณมากจริงนะครับ แล้วก็ขอบคุณแฟนๆไม่รู้ว่าจะพูดคำว่าอะไรอ่ะมันเป็นสิ่งที่ ตังซื้อไม่ได้ครับแบบเนี้ย ไม่ว่ารถ หรือว่าอะไรมันจะแพงขนาดไหนมันก็ ใช้เงินซื้อ ผมไม่สามารถใช้เงินของผมเองซื้อทุกคนได้ แต่วันนี้ ทุกคนจองตั๋วเครื่องบินทุกคนจอง รถทุกคนยอม ตื่นเช้า เพื่อมานั่งฟัง เนี่ย ขอบคุณนะ ไม่รู้ มันจะเกิดขึ้นอีกไหม จริง มันเป็นความรู้สึกผูกพันมากๆปีนี้ผมรู้สึก ดีกว่าทุกปี ผมอยากกลับมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วไม่รู้เหมือนกัน ผมตื่นแต่ตี 2ผมนึกว่า7 โมงอ่ะ ผมอยู่ที่สกลนครผมดูว่าโรงแรมผมดูว่าอ้าว สรุปกี่โมงกูฝันหรือเปล่า แล้ววันนี้ก็ได้กลับมาเจอกับทุกคนนะครับมีทั้งคนใหม่คนเก่า และคนที่อยู่เนี่ยมัน ร่วมสนุกกันจริงผมรู้นะครับว่ามันเหนื่อย บางทีเราอาจจะไม่พอใจกันบ้างหรือว่า คือคนเรามันอยู่ด้วยกันมันมีอยู่แล้วครับแต่ ก็ยังอยู่ด้วยกันด้วยความ รัก คนคนนี้ เหมือนกัน และผมก็รักทุกๆคน นะครับมากๆเลยผมเป็นคนพูดไม่เก่งหรอก เนี่ยวนกลับมาที่เดิมแล้ว ขอบคุณจริงๆครับขอบคุณนักข่าวทุกๆคนเนาะที่มาวันนี้บางคนอาจจะไม่ได้มานะครับ ขอบคุณคุณน้านะฮะที่มาถ่ายผมขอบคุณมากเลย ครับ ก็เราไม่ดราม่าดีกว่าเนาะ ผมอยากร้องเพลงให้ทุกคนฟังละ
มา โอ้
เริ่ม
เนาะ
ด้านหลังด้านหลังพร้อมมาก
อยากเต้นมากเลยค่ะ
ปวดขาไหมพี่
หมดแล้วเนี่ยเร็ว
เอาเลยไหมเอาเลยไหม
พร้อมหรือเปล่าพร้อมหรือเปล่า
พร้อมมาตั้งแต่8 โมง
อ๋อฮะก่อนที่เราจะไปสนุกกันนะครับ เช็ดน้ำตาให้เรียบร้อย
พกรอยยิ้มให้พร้อม
ขี้มูกเช็ดออกให้หมดและให้เพื่อนข้างกิน นะ
เติมสีปากได้เติม
สีปงสีปากใคร น้อยนะฮะเติมครับผม
หน้าห้ามมัน
ตอนนี้ผมจะขอถ่ายรูปกับ
ทุกคน
ครอบครัวผมหน่อย นะ
เดี๋ยวอ้นยืนตรงกลาง
ยืนตรงกลางนะครับ
ด้านหลังถ้าไม่เห็นยืนได้นะคะ
ฮะ ก่อนเนี่ย ขอโทษครับ ง่วงยังลูก